ปลายจมูกสวย จมูกมันดูตรงขึ้น ดูจมูกก็คือเท่ากัน ดูดีขึ้น
ทำจมูกมาครบกี่เดือนแล้วคะแล้วก็ทีนี้ทำ
สามเดือนแล้วค่ะ เป็นเทคนิค open นะคะ เป็นกระดูกอ่อนหลังหู ก็ปัญหาก็จมูกดูแบน รูจมูกไม่เท่ากัน ก็เลยมาให้คุณหมอดูปรับโครงสร้างให้คำปรึกษาก็คือให้ดีมาก แล้วก็คุณหมอแบบจมูกได้แบบเข้ากับรูปหน้า
คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะ
ก็ทักว่าปลายจมูกสวย แล้วก็จมูกมันดูตรงขึ้น รูจมูกก็คือเท่ากัน ดูดีขึ้น ความบวมช้ำตั้งแต่ สิบสี่ วันก็แทบไม่บวมแล้วไอเดือนนึงก็คือเริ่มรัดแกน อันนี้สามเดือนก็คือเริ่มแบบเข้าที่แล้ว ก็คนที่สนใจทำจมูกนะคะ ก็อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาหมอต้น เพราะว่าหมอต้นให้แนะนำได้ตรงจุดค่ะ แล้วก็เทคนิค open กระดูกอ่อนหลังหูอย่างเงี้ยก็คือทำแล้วแทบไม่บวมไม่ช้ำเลย เจ็ด วันก็คือแทบยุบและ สิบสี่ วันแทบไม่เหลือความบวมแล้ว เดือนหนึ่งก็เข้าที่ครบ
ออกจากบ้านได้
สาม เดือนแล้วก็รู้สึกว่าชอบทรงจมูกว่ามันเข้ากับหน้าเรา